และนี่คือช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งสำหรับพวกเราทั้งหลาย ขอทุกท่านสำรวมจิตแผ่เมตตา ปรารถนาความสุขแก่สรรพสัตว์ทั่วไป เชิญพนมมือและว่าตามนะคะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อนีคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นเทิน
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นเทิน
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกาย จงมีความสุขใจ รักษาตน ให้พ้นทุกภัยอันตรายใดๆ สิ้นไปเอ่ย ถ้าท่านมีทุกข์ ก็ขอ ให้พ้นทุกข์ ถ้า ท่านมีสุข ก็ขอให้สุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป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 